ยินดีกับงานวันเกิดรองเจ้าสำนัก
เฮ้ย เจ้าสำนักน้อยเกรงใจเกินไปแล้วล่ะ เด็กๆ เจ้าสำนักน้อยเดินทางมาลำบากผู้เฒ่าพยุงไปนั่งนะ
รองเจ้าสำนักตั้งแต่ผู้ชายของข้าข้าหึงนะ
<laughs> ผู้หญิงน้อยเล่นตลกเก่งจริง <laughs> ไปกัน มามามา ชีพจรอ่อนแอขนาดนี้หรือว่าพิษจะฝังลึกจริงๆ <laughs> มามามา เชิญนั่ง ทุกท่าน ข้าอ้างวันเกิดเพื่อจัดงานเลี้ยง ที่จริง เพียงอยากหาเหตุผลพบปะสังสรรค์กับสหายเก่า สนุกกันเต็มที่มา ข้าคารวะก่อนหนึ่งจอก
ขอให้รองเจ้าสำนักอายุมั่นขวัญยืน
หมดจอก